Holy shit! Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ต้องขออภัยที่ถ้าเกิดทำให้ใครต้องตกใจตอนต้นวิดีโอนะฮะ คือตอนนี้ผมกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ นี่ Holy Shit: A Brief History of Swearing ครับ แปลง่ายๆคือว่า Holy Shit ประวัติย่อของการสบถ เป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับการสบถในภาษาอังกฤษนะครับ เป็นเกี่ยวกับคำสบถต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือไม่ได้บอกเล่าประวัติของแต่ละคำ แต่ว่าพูดถึงโดยรวมเกี่ยวกับการสบถตั้งแต่สมัยโรมันจนถึงคัมภีร์ไบเบิล แล้วก็คำต่างๆที่ใช้ในภาษาอังกฤษ ยุคกลางมาจนถึงยุคเรเนซองส์แล้วก็มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่จริงผมเพิ่งอ่านถึงยุคกลางแหละ แต่ว่าก็คือในช่วง introduction เขาก็พูดถึงแบบสรุปย่อๆไว้หลายๆอย่าง แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเล่มนี้ คือคำในภาษาอังกฤษที่คำที่ถือว่าเป็นคำหยาบจะมีอยู่ด้วยกันประมาณสี่ประเภทด้วยกันหนึ่งคือคำที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็คำที่เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์สองคือเกี่ยวกับของเสียของร่างกายสามก็คือเกี่ยวกับพวก สัตว์ ซึ่งมีไม่ได้เยอะหรอก ส่วนสี่ก็คือเป็นคำที่เกี่ยวกับเชื้อชาติหรือสีผิว ซึ่งเริ่มมีมากขึ้นในยุคหลังๆมานะครับยุคใหม่ ส่วนในภาษาไทยเนี่ยคำหยาบของเราก็คงพอจะแบ่งได้คล้ายๆกันละมั้งครับสี่อย่าง คนที่ดูวิดีโอนี้ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าสี่อย่างเนี่ยมีตัวอย่างเป็นอะไรบ้างน่าจะนึกออกได้ไม่ยากหรอกนะฮะ นอกจากคำหยาบแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงคำสบถสาบานต่างๆ อย่างเช่นคำว่า oh my god หรือว่า Jesus Christ อะไรพวกนี้นะครับ คือคำพวกนี้ไม่ได้เป็นคำหยาบ แต่ว่าในปัจจุบันคล้ายๆจะเป็นคำอุทานแล้วนะฮะ ก็คือคำพวกนี้จะรวมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า swear ซึ่งมีความหมายว่าเป็นการสบถหรือว่าพูดคำหยาบ หรือว่าในอย่างคือการสาบานก็ว่าได้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำพวกนี้จะเป็นคำที่ใช้ในการ พูดสาบานต่อพระเจ้า เป็นการเรียกให้พระเจ้าลงมาเป็นพยานในคำพูดที่เราจะพูดต่อไปจากนี้นะครับ ลองดูแล้วกันรายละเอียดลองดูในเล่มนี้นะครับ ก็สนุกดีใช้ได้นะฮะ คือผมก็รู้สึกอยากจะมีอยากจะให้มีหนังสือลักษณะนี้เกี่ยวกับภาษาศาสตร์เกี่ยวกับภาษาไทยเนี่ยเยอะๆนะฮะคือไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเป็นยังไงเนาะ นอกจากภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแล้วเนี่ยอีกภาษานี้ผมรู้ก็คือภาษาญี่ปุ่นถูกไหมครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่แปลกตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีคำหยาบสักเท่าไหร่ คือมันมีคำที่ไม่สุภาพที่ใช้ในเอ่อเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองคล้ายๆกับคำว่ากูกับคำว่ามึงของภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นก็มี บ้างลักษณะนั้น แต่นอกจากนั้นคำที่เอาไว้ต่อว่าคำที่ไว้ต่อว่าก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่คำที่แบบว่าตัวเนื้อแท้ของมันเองหยาบ แล้วก็ไม่เหมาะสมกับการพูดเนี่ยมีน้อยมากจริงๆ คือผมนึกได้แค่ไม่กี่คำจริงๆแบบสามคำสี่คำอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยที่จะนึกเท่าไหร่ก็ออกมาได้เรื่อยๆนะครับนับว่าเป็นภาษาที่แปลก ก็เป็นอีกเรื่องที่เดี๋ยวคงไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวได้คำตอบยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลองมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะจะว่าไปก็น่าจะถามดูเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแนะนำหนังสือที่อ่านอยู่นะครับ Holy Shit: A Brief History of Swearing ครับก็ใครสนใจลองไปหาอ่านดูได้นะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าวันอังคารหรือวันพุธกับมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์กับเกมและวันอาทิตย์หน้ากับผมนะครับแล้วเจอกันครับ